สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้เรามาดูการรีวิวนะครับ เป็นรถโตโยต้าสีขาวนะครับ เป็นโตโยต้ายาริสนะครับ เป็นลูกค้าจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาใช้บริการเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ด้วยล้อแคปล้อ cosmis S วัน นะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับ กว้าง เจ็ด อ่า สวยๆเลยสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ประกบกับยางใหม่โอตานิ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่น อี เค หนึ่งพัน นะฮะ ก็ใส่แล้วสมส่วนพอดีเลยสำหรับยาริสตัวนี้นะครับ ไม่ต้องโหลดแล้วนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าโซนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ โตโยต้ายาริสสีขาวครับ ตัวนี้ลูกค้าจบในราคาที่ย่อมเยานะครับ พร้อมของแถมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของฝาครอบเบรกน็อตล้อ ปลอกกันสั่นนะครับ แล้วก็พ่นดุมถ่วงใส่ล้อให้ฟรีตลอดรายการนะครับ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวจัดภาพนิ่งให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพจ Facebook ของเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับภูตะวันล้อซิ่ง แล้วก็เจแมวล้อซิ่ง รวมถึงเพจใหม่ที่เราเพิ่งเปิดนะครับชื่อเพจล้อเดิมทนจัง by เติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ